โอ้โหทุกคน เฮ้ยตอนนี้ ว่ายน้ำนี้ไอสีดำๆพวกเราต้องไปที่ตรงนู้น
มันคืออะไร
ใช่มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่ง
คือมันคือขี้วัวลอยน้ำมา
51 50 50 48 47 46แล้ว
โอ้ยรถมันทุกโง่เฮ้ย
เพื่อเราต้องรีบไป
มันทุกโง่ไม่ทิ้ง
เฮ้ยต้องรีบแล้วนะ
รถที่ได้มาอะไร
แล้วก็มีเพื่อนไอ้นี้ด้วยอ่ะ มีเพื่อนจับดูเราด้วย
เพื่อนกำลังจะถีบคุณหนึ่ง
<laughs> ไปเถอะ เพื่อเราหารถก่อนจะได้ชนเพื่อนอย่างเมามันเดี๋ยวของ บอกว่าของไง นายจังไม่รู้จักของแล้วเหรอ
เจอเพื่อนเนอะ เรามาเจอเพื่อนอยู่เนาะ น้องมะนาว
ได้แล้ว
น้องเหมือนมีเพื่อนกำลังอยู่ใกล้ๆนาย
โอ้โห
เพื่อนทำอะไรอยู่ เพื่อนหนีไปไหนวะเฮ้ย
นั่นไงไอ้ดำๆมันอะ
เฮ้ยไอ้ขี้แมวเอ้ย
ขี้แมวพอดี
ไอ้ขี้แมวลอดช่อง
<laughs>
ขี้แมวลอดช่องกบขนมปังปิ้งแล้วมันจะกินได้ไงแล้ว
โอ้โหโดนฆ่าไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ
มันคือขนมปังรสขี้ทุกคนอย่ากินนะครับ
เราต้องรีบวิ่งใกล้มัน
แต่คนถ่ายมันไม่รู้ถ่ายอะไรตัวอะไร
reload reload จริงด้วยมันมีกำแพง มันหายเฮ้ยนั่นไง มันอยู่ตรงนั้น นี่ของ
ต้องมาให้เร็ว
โอ้โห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  เกือบไปแล้วเมื่อกี้ double แล้ว
ไม่หน่อไม้เลย
โอ้ อะไรอ่ะ อยู่ตรงนี้แหละปลอดภัย ตอนนี้ไม่มีรถแล้วนะครับ
ทุกคน ทุกคนครับ
ตอนนี้
ทุกคน
เหลือสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ทุกคนครับนี่คือเสียงคนบ้าครับเสียงแง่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 ไม่รู้มันพูดภาษาอะไร
ตอนนี้ยังไม่ได้ยาเลย
พูดภาษามามา
โอ้โห โอ้โห
ทุกคนครับเมื่อพวกเราประท้วงประยุทธ์ประยุทธ์จะประท้วงพวกเราครับ
ออก โอ้โหโอ้ก้มก้มก้ม ก้มก้มก้ม อยู่มันอยู่ไหนนะโอ้ ช่วย โอ้ทุกคน มันบูย่าไปแล้วทุกคน แม่โหบ้าเอ้ย ได้
ดิฟแล้วชนครับ
ยังไม่ได้ ฆ่าใครเลย ไปออกกัน
ไม่ได้ฆ่าใคร ใครฆ่าเขาวะ เฮ้ย ไอ้รถบ้าเอ้ย มาร้องเพลงภาษา
ทุกคน ต่อไปนะว่าเราจะไปเล่นหมุดใหม่เนาะ ด่านใหม่นั่นแหละ ด่านใหม่นะครับ ว้าไปเจอกันยูฮู ตัวนี้แล้วครับมาต่อกันเลยตรงนี้ อาจจะมีเสียงมารบกวนแป๊บหนึ่ง อาจจะมีเสียงมายกรบกวนนะไม่เป็นไร เล่นกัน ที่โรงเรียนผมเนาะมีคนขอเยอะมากเลย
มีคนขอเยอะก็ ขอเขาสิกรุณา ขอมาเลยให้ผมต่อย
เร็ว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 บูย่าบูย่าเร็วเร็วเร็วว้าว
จะว้าวทำไม ใครมันร้องบอกทีล่าสัตว์ตรงเนี้ย
โอ้โห ใช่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 เร็วเร็ว จูฮู โอ้โหแมปอยู่ข้างบนนะ นี่แมปอยู่ข้างบนถ้าใครยังไม่รู้นะ แมปมันอยู่ข้างบนนะ
ว้าว
โอ
ทุกคนค้รับตอนนี้ครับ กันใส่ไปเลยตัวเนี้ย
โอ้ย
วะ ออกเลย
โอ้มันค้างอยู่แล้วอะ
อะไรวะโอ้ โอ้
เร่งความเร็วพุ่งนะ พุ่งไป ไปไปไป ทางล่มมือ อุ้ยเจ็บขาอ้ว อุ้ยในของสีฟ้าละ ไปไปไปเร่งความเร็วไป ไปเล่นเบาๆ ตอนนี้ไปหาของกันต่อโอ้เพื่อนมีรถ
ครับ โอ้รถบ้าเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทุกคนครับถ้าเกิดใครเจอรถคันนั้นกรุณากลับไม่ได้เลยครับเพราะรถคันนี้คือไฮไลท์ของมนุษย์ ครับเพ
มันมีคนอยู่ข้างบนละ
ราะว่ามันมีท่อ RPG ด้วยครับแถม
มีท
มันสามารถขับบนีน้ำด้วยครับ
แล้วก็อันนี้คืออะไร
มันขับบนน้ำได้จริงครับผมเคยขับแล้วครับ
โอ้โจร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  ไม่นะ ฉันต้องตายอยู่ที่นี่ ใช่ปะโอ้โห
นั่นนะครับใครเจอโคตรโชคดีอะ
โอ้โหนี่ปืนอะไรอะยังไม่รู้
ปืนบ้าพลัง ปืนบ้าพลังไงล่ะ
โอ้นี่กระโดดกระโดด ลบ ถูกกว่า อย่างนี้แหละ แอบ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  อ้าวลืมไปเลยยังไม่ได้มอง บ้าเอ้ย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 
มองแล้ว
โอ้ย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 อีบ้าเอ้ยบ้าจริง มึงเนี่ยนะ มันฆ่าฉันฆ่าฉัน โอ้โหของเต็มไปหมดเนี่ย มองขี้ บ๊ายบายครับทุกคน <laughs>